สวัสดีผู้ชมยามเช้าทุกท่านครับผม วันนี้ผมอยู่ที่สถานีรถไฟศาลายาครับ และในวันนี้วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้มีขบวนรถพิเศษท่องเที่ยว คีห้าหนึ่งแปดสาม ขบวนที่ เก้าสามเจ็ด ต้นทางสถานีกรุงเทพหัวลำโพงปลายทางสถานีนครปฐม ในโครงการปันรอยยิ้ม ให้น้องณจังหวัดนครปฐมครับ ตอนนี้รถกำลัง วิ่งผ่านชานชาลาทางที่สองครับ มาแล้วครับกับคีฮะหนึ่งแปดสามชุดที่หนึ่งจำนวนสี่คันครับ เป็นคีฮะหนึ่งแปดสามหมายเลข สองศูนย์แปด คีฮะหนึ่งแปดสองหมายเลขยี่สิบสอง ยี่สิบเก้าและคีฮะหนึ่งแปดสามหมายเลขสองหนึ่งเก้าครับ